ผมไม่รู้นะว่าบั๊กนี้มันจะได้หรือเปล่านะครับเนาะก็แบบว่าก็อยู่กับพี่วินนะพี่วินก็ยังไม่ได้เข้าเกมนะเนี่ยเขาทำอะไรเล่นสาระของเขาก็ไม่รู้เฮ้ยได้
อู้
เอ้ยได้เป็นไงล่ะ
อู้เย่
<laughs> โอ้เย่
อู้เย่เย่เย่
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยนี่นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยมันก็ไม่ได้มีแล้วติดนะตรงเนี้ยเอ้ยแต่มันได้เฉยเลยทุกคนเนี่ยอันนี้ผมกดแล้วนะเห็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยเห็นนะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ้ยพี่วินไม่ผมแกล้งหน่อยดิพูดตรงๆเลย
เออ อะไร
<laughs> ขอแกล้งหน่อย
กูต้องกูต้องไปกูต้องไปติดชะงักไปไหนไม่ได้ใช่ป่ะ
ไปไปได้เนี่ยเออนี่เนี่ยผมขี่รถเล่นแล้วทุกคนแม่
อ่า
แม่สวัสดีครับผู้สาวสวัสดีครับโอเคมามาพี่วินมามามาไม่ให้ผมแกล้งหน่อยเร็ว
เดี๋ยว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  ส่วนปีตายใช่ป่ะชวนหากินใช่ป่ะ
ใช่แล้ว ทำไมต้องเป็นโซนหากินวะโอเคพี่ไอ้นี้เราก็ต้องแบบว่าใช้แค่มอไซค์นะมานี่มานี่ <laughs> มานี่
ซ้อมซ้อมก่อนนะป่ะซ้อมก่อนนะป่ะ
ซ้อมซ้อมอะไรวะพี่มันต้องซ้อมไหมอ่ะ
อ่า
มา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 คือคือคือมอเตอร์ไซค์คือมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับมาน้องขึ้นมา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 เร็วมันจะมีคนขึ้น <laughs> เร็วเร็ว
ไป
โอเค มาพี่โอเคตอนนี้พี่เบนก็ขึ้นหลังผมแล้ว <laughs> วิ่งตามมาละกัน
โอ้ยนอ้
โอ
คนบ้านเฮา
ยเนาะคนบ่าเฮา รู้รู้นะรู้นะ
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าแค่ไหนหมดทางสู้
นี่นะครับแต่เราก็จะทำอย่างงี้เงียบดีเงียบดี
ยังมีคำปลอบโยน <laughs> ยังมีคำปลอบใจ
<laughs> ยังไม่จบยังไม่จบโอเค
ยังมีคำสบายดีบ่
เราเราก็ เราก็ตรงนี้ปึ๊บไม่อุ้ยไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
ให้กันเสมอ เด้อคนบ้าน
มาดีพี่ <laughs> ยังจะมาเล่าเองอีก
<laughs> ไปอยู่นี้ไปอยู่นี้ไม่เห็นเออนี่
เออ มาเร็วมาเร็วเฮ้ยมันไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันต้องขึ้นนะทุกคนตรงนี้เออปึ๊บไอ้ไม่ขึ้นน่ะมันทำไมไม่ขึ้นวะเออขึ้นเอ้ามันไม่ขึ้น มันต้องขึ้นสิขึ้นขึ้นขึ้นเออขึ้นแล้วพี่ไปมานั่งพี่ไปมานั่งมานั่งมานั่งนู่นไปนั่งมานั่ง มานั่งเออว่าไปเลี้ยวรถคันนั้นก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เออพี่เห็นไหมตรงนั้นน่ะขึ้นมาดิ <laughs> ทำอะไรของแก
<laughs> แล้ว
เนี่ย
ถามถามก่อนไงก็ต้องถามก่อนไง
อ๋อโอเคขึ้นไป
ขึ้นเหรอขึ้นขึ้นขึ้นคือแบบไหน
นั่ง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 
นั่งเหรอ เออได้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 
อ่านั่ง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 นี่พี่นั่งเออ เฮ้ยเป็นงานนี่หว่า
อ่านั่งนั่ง
นั่งรถพี่นั่งรถ
<laughs> ได้ไปตับหนึ่งนะได้ไปตับหนึ่งนะโอเคนะ
แต่ว่าตับหนึ่งเลยนะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปหลอกคนอื่นด้วยพี่ไม่ใช่หลอกด้วยพี่อ่าอ่าอ่ากดออกมากดออกมากดออกจากรถมา
เอ อได้ได้อยู่เลย อ่านั่งแล้วนั่งแล้วนะ ทำไง เอ้ย
เฮ้ย
เกินไปป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยสวยแล้วแบ๊กกูหลอกมาอีกกูหลอกมาอีก
ออกมาได้เปล่า ออกมาดิออกมาดิออกมาดิออกมา
ออกมาได้เลยออกมาได้เลยเฮีย
เอ้
ติดเลย
ยไม่ติดเลยเหรอพี่เอ้ยที่จริง
หนหวยว่ะไอ้เหี้ยหนหวยว่ะหนหวย
เฮ้ยที่จริงผมต้องติดตรงนี้นะพี่เนี่ยที่จริงต้องเดี๋ยวพี่พี่กดขึ้นรถได้ปะ
หนหวย ไม่ได้ปุ่มเลยไอ้
โอ้ไก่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 
ไม่เอา ไอ้เบคมันจะเห็นตัวอย่างแล้วมันมันมันจะกล้าขึ้นหรือเบคไอ้สัส
กล้ากล้ามาต้องกล้าแล้วมาต้องกล้าแล้วนะจุดนี้ดีนี่ดีผู้หญิงผู้หญิงคนนี้
เออเออเออ มึงมึงบอกว่าตาตามมาตามมาขึ้นรถอะไรประมาณนี้ตามมานั่งรถอะไรแบบตามมานั่งรถ
อ่าฮะ เธอเธอ
นั่งนั่งปวดนั่งนะอะไรประมาณนี้
ตามมาหน่อยเอ้าเขาตายต่อหน้าผมเลยเธอเธอตามตามตามมาหน่อยตามมาหน่อย
อ่ะมาตามมาตามมา
นี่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 เอ้ยการใส่ชุดผู้หญิงนี่ก็ล่อผู้ชายได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเอ้ามันไม่มาพี่วินผมจะหาเพื่อนมาหาพี่เธอเธอ
ไม่รู้สิ
เธอเธอตามมาหน่อยเธอตามมาหน่อยใครก็ได้สักคนนึงอ่ะตามมาหน่อยตามมาหน่อยตามมาหน่อยอ่าอ่าตามมาตามมานี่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 ตามมาตามมาอ่าเอ้ยพี่วิน
ไอ้แม็กมันติด มันติดชั่วคราวนะมันไม่มันไม่ติดถาวร
อ้าว ใช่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 มาติดเชือกเขาเธอเธอเธอตามตามมานี่หน่อยพี่วินไปตามมาดิพี่มันไม่มากับผมเลยพี่วินตามมานี่ตามนี่อ่านั่งรถนั่งรถนั่งรถอ่านั่งนั่ง
เออ เออ มาพวกไก่ นี่นี่ นั่งรถนั่งรถกดนั่งกดนั่ง
อ่า นั่งนั่งนั่งอ่ากดนั่งรถนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นต้องขึ้นเป็นตัวอย่างมันต้องขึ้นเป็นตัวอย่างแม็กต้องต้องขับต้องขับเออมามานั่ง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 
เฮ้ย เออนั่งรถนั่งรถดินั่งรถดินั่งรถนั่งรถ
บอกพิมพ์บอกพิมพ์บอกพิมพ์บอกนั่งรถนั่งนั่งนั่งขึ้นขึ้นรถขึ้นรถบอกไป
เธอเธอเธอนั่งรถนั่งรถนั่งรถใครก็ได้สักคนนึงอ่ะใครก็ได้เร็วๆ
เร็วเร็วไปเร็วไอ้ดำโดนแล้วไอ้ดำโดนแล้วออกออกทีนี้ออกออกออก
เออ
ออกออกออกกดออกกดออกดิ
ดูนะดูนะว่าจะว่าเออกดออกอ่ะออกออกมาออกมาออกมา
เอามันไม่ออกว่ะ
เอ้ยติดแล้วพี่ติดแล้ว ติดแล้วไอ้ไก่
ไอ้ไก่เอ้ยไก่เอ้ย
ไอ้เอ้า
เอาเฮ้ยไปไหนวะ
เอามันออกจากเกมเลยเอ้า
เออออกเลยว่ะ
เอ้ยมันออกเลยเออ
เอาเขาบ้างเอาเขาบ้างเออ
เอาเขาว่างอ่ะไอ้
อะไรทำด้วยทำด้วยเอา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 ด้วย
ทำด้วยอะไรไปอ้าว
เอ้ย
ไอ้ไปด้วยไปด้วยทำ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 ด้วย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเอาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ทำด้วยทำด้วยทำด้วย
มันเข้ามาได้มันเข้ามาได้มั้งเข้าได้แค่นี้แบ็ค
เฮ้ยผมเข้าไม่ได้วายวายไก่วายไก่ไก่โดนขังครับไก่โดนขังครับเฮ้ยทำไมเขาขึ้นได้อ่ะ
เฮ้ยขึ้นได้นี่หว่าตรงนั้นน่ะเฮ้ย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 มึง
เอ้าเอ้าพี่วินโอ้ไก่ไก่ไก่
เหลือแค่กูนี่หว่า
โอ้ไก่โดนขังครับไก่โดนขังครับโดนขังในเล้าเป็นไงบ้างพี่อยู่นั่นบอกแล้วอย่ามาทำผิดเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าว่าช่วงนี้คดีมันร้ายแรงเข้าใจเปล่า
ดีแล้วว่ะเออเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันออกไอ้นั่นไปเฉยไอ้ดำไอ้ดำกลับมาแล้ว
เฮ้ยเขาไม่ติดแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ามัน มันเอารถออกไปทำไมวะ
กูออกได้แล้วกูออกได้แล้วนี่กูออกได้แล้ว
โอ้ยเราทำอะไรกับมันได้วะเนี่ยแกล้งผมทำใส
เฮ้ย ช่องแคบก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยนี่ไงพี่เป็นไงอย่างเงี้ยมาทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่ามันขึ้นรถได้นะมาตอนนี้เราจะหาเหยื่อกันนะพี่เบียนเราจะหาสักประมาณสักไม่กี่คนนี่ก็เอาสักสองร้อยไปสองร้อยพอประมาณนะพี่
ต่อต่อต่อได้ปะขอต่อ
<laughs> ต่อแล้วเรื่องเหลือเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้เออได้ได้ได้มาพี่ขี่มอเตอร์ไซค์พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เออพี่พี่ลองทำไหมพี่ลองทำเปล่าเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ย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 มอเตอร์ไซค์นี่นี่นี่อ่า
เฮียต่ำนิด ฮะ ทำเหรอทำเหรอได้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 
พี่ต้องลองแล้วแหละไปโอเค เป็นการยืดคลิปได้ดีมาก
<laughs> เอางานยืดคลิปได้ดีมากเลยนะ
ทางดีๆมีไม่ไปอ่ะ
เขาเขาให้ไปตามทางคือถ้ารถย้อนสอนมามันอันตราย
อ๋อมันไม่มีรถเลยนะพี่มันไม่มีใครขับรถเลยนะพี่
มึงไม่ทำตามกฎจราจรอ่ะ อาจจะมีก็ได้เว้ย
ไม่มีไม่มี
อันตรายมันเกิดนี่ไงมึงคิดอย่างนี้ไง
ก็มันไม่มีไงก็คิดถูกไหมล่ะว่ามันไม่มีไง
มึงคิดอย่างนี้ไง มึงเลยมึงเลยอาจเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำตาย
นี่มันแข่งกันนี่หว่า เฮ้ยลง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 
เอ้ยจัดการหน่อยสิ
เออนึกว่าจะเอาห้าแบบว่าไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยไม่ไม่ฝั่งนู้นนี่ติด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 นู่นนะขับเป็นเปล่าขับเป็นเปล่า
ไม่เอาไม่เอา ไปอีกรอบนึงมึงก็ ได้ได้ได้นี่ใช่ป่ะนี่ใช่ป่ะ
ไปอีกรอบนึงนี่คือไม่ได้ยืดคลิปนะคือเขาจะกดออกไปเลยนะคือเขาจะไม่ดูแล้ว
นี่วะตรงนี้เหรอแค่นี้อ่ะ
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เอาแบบว่าขึ้นไปเออนั่นแหละนั่นแหละไปไปหลอกคนมาเลยพี่ไปหลอกคนมาเลยแค่นั้นแหละ
ได้เลยนะเอ้ยเป๊ะเลยนะ
เอ้ยไปเลยไปเลย
เฮ้ยไก่ไก่มึงมาดิ
ไกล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  ทำไมต้องเรียกเขาไก่วะเนี่ยนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่เนี่ยเอามันไปไหนมันออกไปแล้ว
มานี่มานี่มานี่ มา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 
มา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 ปิ้วปิ้ว
มามามา
มาหมาหมาไหนวะเฮ้ยนี่กันไรคนนี้ก็เขากำลังเฮิร์ตอยู่เธอเธอเธอตามมานี่ตามมานี่เธอตามมานี่ตามมานี่หน่อยเร็ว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 เขากำลังเฮิร์ตอยู่
เดี๋ยว
เอาเขามาทำพักเลยเฮิร์ตอยู่เหรอ
มามาออกคลิปออกคลิปออกคลิป
โอเคเร็วๆเขาไม่มาว่ะพี่
เร็ว ออกคลิปออกคลิปออกคลิป
เร็วๆมานี่
พี่มาเนี่ย เออนี่มาเร็วเร็วเร็วเฮ้ย
เอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วเนี่ยเธอเธอมานี่มานี่เนี่ยมานี่มานี่นี่นี่
เอาเลยนั่งนั่งบอกมานั่งมานั่งนั่งรถนั่งรถ
อกอกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ถ้าเขาเอานะ
เออไม่ต้องเอาลงนะ
อ่าบอกให้เขาบอกเขานั่งนั่งรถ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 เออ
นั่งนั่งพิมพ์พิมพ์บอกมันพิมพ์บอกว่าเออ
มานี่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 นั่งนี่มานั่งรถมานั่งรถมานั่งรถ
นั่งนั่งนั่งไกลไกลไกลมานั่งมานั่ง ลงมาผมฝรั่งหัวทองลงมาเนี่ยนี่
ลงมา เร็วฝรั่งนี่นั่งรถนั่งนะนั่งนะอย่าขับนะนั่งนั่งกดนั่งกดกดนั่งกดนั่ง
เออนั่งรถ นั่ง
กดนั่งไม่ใช่กด
เฮ้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยอ๋อแล้วแม่งเอาไปดูกันได้เฮ้ย
จังไรจังไรนี่
บอกให้กดนั่ง
ไอ้ฝรั่งหัวทองมึงมึง
อ้าว
ไอ้เชี่ยมันมันรถมันเอารถเราไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถขอขอขอคืน ขอ
ไกลไกลไกล
ขอ ขอคืนขอคืนเฮ้ยรถกู
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เอ้า เอ้า พี่วิน
เอามา
มันเอาไปแล้ว
จอดมันเอาไปแล้ว
มันเอาไปเร็ว
เฮ้ยคนห้องนี้จังไรจังวะไอ้เหี้ย
มันเอาไปเลย เอออะไรวะ
โอ้ดูดิมันทำรถเราโอ
โอ้ขี้ขโมยว่ะ
้
ขี้ขโมยว่ะ
โมยเหี้ยเฮ้ย
ขี้ขโมยไป
เหลือแค่เรากับมันแบ็คตัวนั้นเขาออกหมดแล้วเขาออกกันหมดแล้วเนี่ย
ต่อยเลยไหมเอาเลยไหมจัดเลยไหม
แอดชื่อหรือด่ามันไหม
<laughs> ใจเย็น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 เฮ้ยมันเอารถคืนแล้ว เฮ้ยต้องอยู่ก่อนนะนั่ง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 
ช่วยอะไร
นั่งนั่งเฮ้ยมานั่งดีมานั่งดีจะแกล้ง
เชี่ยมันเก่งยากจังวะฮะ
เออ มันเก่งยากจังว่าพี่ต้องเอาให้ได้แน่คนเนี่ยนั่งนั่ง
ฮะ
นั่งนั่งมานั่งมานั่งรถมานั่งรถมานั่งรถ
นั่งนี่นั่งนั่งแบบนั่งแบบนี้นั่งแบบนี้เนี่ยนั่งลงนั่งลงเนี่ยนั่งนั่งเออ
อ่า นั่งรถไม่ใช่นั่งอย่างนั้น โอเคพี่ผมได้แล้วไปรอไปรอเลยไปรอเลยไอ้นี่มันต้องโดนไปไอ้ขี้ขโมยคนเนี้ย
เออสวยไปเลยไปเลย เออ เดี๋ยวกูเป็นกรรมการให้แล้วกันนะนี่นี่นี่จะไปเลยกรรมการ
กรรมการ อ่า
ต้องมีกรรมการด้วยว่าแบบนี้เลยวะ
อืดปั๊บเฮ้ย
ถอยอีกถอยอีกถอยอีกเฮ้ยยังยัง
เฮ้ยนั่งดินั่ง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 แม่
เดี๋ยวพี่ไม่เดี๋ยวพี่ไม่มึงนะมึงอย่าขึ้นรถไว้แบ๊กเดี๋ยวพี่ไม่
นั่ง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 ดีนั่งดีนั่งดีนั่งทำไมไม่ใช่นั่งอย่างนั้นอือปั๊บขึ้นมาแล้วพี่
นั่งนั่ง เออได้แล้วได้แล้ว
มึงเซ็ตกู เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละให้มันอยู่ตรงนั้นแหละไปไป
ลงดิลงลงดิลงลง
ไปไปไปลง
มึงต้องให้บอกทุกขั้นตอนไหมเนี่ยเออนี่ไง
เอ้ยเอ้ย ไอ้มาแล้วมาแล้วไม่ต้องไม่ต้องขับรถไม่ต้องขับรถเอ
ทำนี้เลยทำนี้เลยแบ๊กเออนั่นไง
อ
ไอ้ไก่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 
ไก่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 
ไก่ ไอ้ไก่ ไก่ฝรั่งเหี้ย
หลอกเข้ามาแล้วก็ว่าเขาไก่
ไก่ไก่ ไก่ไก่ไก่
ไก่ไก่ไก่ ไก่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 
ไก่ไก่ติดติดติด
ไก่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 
เอ อ
ไก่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 เฮ้ยเป็นไง
ใจหมดเลย
พี่ดูดิพี่ดูละครลิงดิเขาออกไม่ได้อ่ะเป็นไงล่ะอ้าวอ้าว
เฮ้ยออกได้แล้ว
อุ้ยมันออกมาแล้วพี่เราด่ามันไก่ไปยังวะ
กูกำลังจะพิมพ์ละครลิงเลยเฮียกูกำลังจะพิมพ์เลย ไปแล้วกูไอ้สัตว์
ไปแล้วไปแล้วโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าใครมีบั๊กอะไรแบบตลกตลกแบบนี้นะก็ลองมาบอกกันได้เลยนะครับเอางี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนได้บั๊กนะครับทุกคนก็ขอให้ถ่ายมาเองนะครับแล้วก็ทุกคนก็อัดคลิปไว้อาจจะลงเป็น YouTube ของตัวเองก็ได้หรือว่าอ่าเอาคลิปมาให้ผมดูก็ได้
TikTok เพจ เฟซอะไรได้หมดส่งมาหมดเลย
อ่า ประมาณนี้ ขออย่างเดียวนะครับขอเป็นแค่คลิปของตัวเองเนาะก็ส่งมาในเพจผมได้เลยนะครับทุกคนส่งลิงก์มาส่งอะไรมาผมจะได้แบบว่าโอเคน้องคนนี้ทำบั๊กอันนี้นะผมจะได้เอามาใส่ต้นคลิปจะได้เป็นโปรโมทให้เลยก็แล้วกันนะครับจะได้ทุกคนจะได้มี
เออใช่ใช่ใช่
ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมนะครับโอเค
ถ้าเป็นสาวได้หมดเลยได้ทุกคน
ได้ทุกคนบั๊กอะไรก็ได้ <laughs>
<laughs>
โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ
บักบักตำตำแบกตำตำ
ต่ำ
ตำเบิ้ง <laughs> ตำแน่
บักหาขวา